เลยใต้ทางเดินบาบุสลามไปแล้วแปลว่าจ่อกำแพงแล้วจ่อกำแพงจะถึงกูโบแล้วนบีจากไปแล้วแต่ร่างของท่านยังอยู่อัลลอฮ์ก็ให้การคุ้มครอง ประมาณช่วงสงครามครูเสดคือในยุคกลาง ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ย ทางยุโรปก็ได้ร่วมประชุมกัน ตกลงกัน ในท้ายที่สุดก็วางแผนจะประทุษร้ายต่อศพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าทำสงครามกับฝ่ายมุสลิมเนี่ยเขาก็มองดูว่าถ้าจะตัดตอนก็คือต้องเอา เอามายัดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาไปไว้ที่กรุงโรม ถ้ายึดไปแล้วแล้วมุสลิมเนี่ยแพ้หมดแหละ ก็ส่ง สายลับเข้ามาเป็นจารชนสองคนจากทางด้านของสเปนสองคนนี้มันก็ข้ามฝั่งมา ฝั่งโมร็อกโกมาฝั่งแอฟริกาเหนือหลังจากนั้นก็ร่วมขบวนคาราวานเดินทางสู่นครมักกะฮ์เพื่อประกอบพิธีฮัจญ์ สมัยนั้นไม่มีพาสปงพาสปอร์ตไม่มีการตรวจใช่ไหม ลงตราอะไรตาอะไรมาเช็คดูไอ้ขัวนี่เป็นคน ที่ไหนที่ไหนมันไม่มีนี่ ก็รู้ว่าเห็นแต่งตัวเป็นคนโมร็อกโกมันก็คนมุสลิมพูดภาษาอาหรับฉะฉาน พอทำฮัจญีเสร็จเรียบร้อยก็อาศัยอยู่ที่นครมักกะอยู่พักใหญ่ๆหลังจากนั้นก็ทำเรื่องแจ้งเจ้าเมืองคือจะย้ายออกจากมักกะเพื่อที่จะไปมะดีนะห์นี่ต้องแจ้งเจ้าเมือง ก็แจ้งกับเจ้าเมือง ว่าจะไปนครมะดีนะห์ เขาก็สอบสอบว่าจะไปทำอะไรเขาบอกจะไปเรียน อยากจะไปเรียนมะดีนะห์หน่อยอยากจะเป็นนักเรียนมะดีนะห์ อ้าวเจ้าเมืองก็ให้ไป ก็เดินทางไปสู่นครมะดีนะห์พอไปถึงที่นครมะดีนะห์มันก็ไปปลูกปอเนาะอยู่ใกล้ๆกับบาบุสสลาม ทางด้านมะกะมะทางศาลทุกวันเนี่ย นะถ้าใครรู้ว่าศาลตั้งอยู่ตรงไหน นั่นแหละทิศนั่นแหละมันไปปลูกปอเนาะอยู่ แล้วมันก็มาเรียนมาละหมาดมัสยิดนบวีเนี่ยทุกวัน มาเรียนในฮะละกอ นะ อยู่อย่างเงี้ยมาประมาณเกือบเกือบร่วมๆสามปี ก็ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเหตุการณ์มันไปเกิดขึ้นที่ประเทศซีเรีย ก็คือในแคว้นชาม มี อาตาเบกเขาเรียกอาตาเบกอาตาเบกก็คือเป็นเจ้าเมืองที่เคยเป็น พระพี่เลี้ยงของ โอรสกษัตริย์ นะเป็นอัศวิน ชื่อนูรุดดีน ซังกี นูรุดดีนซังกี นูรุดดินซังกี้เนี่ย ฝัน ฝันว่ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเข้าฝันนี่ถูกระบุไว้ในหนังสือของอัสซัมฮูดีอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ ก็ฝันฝันเห็นรอซูลุลลอฮ์ใครฝันเห็นรอซูลุลลอฮ์นี่ฝันเห็นจริงนะ รอซูลุลลอฮ์บอกว่า มันมีคนคิดทำร้ายท่านเสร็จแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนกับภาพของหน้าคนนั้นน่ะให้ดูในฝัน แกก็เอ๊ะนี่มันฝันเกะกะหรือเปล่า ปรากฏว่าฝันอย่างเงี้ยติดกันเลยสามคืน ก็เลยไปถามวะซีดคือเสนาบดี ก็บอกนี่มันจะเป็นฝันที่เป็นจริงต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย รอซูลุลลอฮ์ มาปรากฏตัวให้เห็น ใบหน้าของท่าน เหมือนกับมีความกังวลแล้วก็ชูภาพให้ดูว่าไอ้สองคนเนี่ยมันทำอะไรมันไม่ชัดเจนมันอะไร เสนาบดีบอกถ้าอย่างนั้นต้องเร่งขี่ม้าเร็วไปนครมะดีนะห์ต้องมีอะไรแน่นอนเลยขบวนก็ไป โดยปกติเนี่ยการเดินทางระหว่างแคว้นชามกับนครมะดีนะห์เนี่ยประมาณร่วมๆสองเดือน อันนี้ไปประมาณสักสามสิบวันถึงละไปไม่ไม่ถึงเดือนเดินทางประเดี๋ยวเดียวไปถึง นะ พอไปถึงนครมะดีนะห์นี่เขามันคนสำคัญใช่ไหมเขาเป็นเจ้าเมืองเมืองอื่นก็จริงแต่เขาเป็นคนสำคัญมะดีนะห์เนี่ยมันก็เหมือนเมืองกลางอ่ะใครมามันก็สำคัญหมดแหละ ก็ให้ทหารไปเป่าประกาศไปเรียก คนมารวมกันที่มัสยิดนบวีบอกว่าท่านซุลตอนนุรุดดินซังกีมีประสงค์จะทำซอดะกอฮ์ โอ้โหคนมาเข้าแถว มารับซอดะกอฮ์ นะ เต็มไปหมดเลยเอ้าแต่ละคนเดินมาก็จะต้องมายาบะแล้วก็รับตังค์ไปยาบะรับตังค์ก็ดูดิ แกก็เอ็กซเรย์ไปดิหน้าใช่ไหมแต่ละคน มันไม่มีมันไม่มีเข้าเข้าเลยตามที่ภาพที่นบีได้โชว์เอาไว้ ในฝัน แกก็ถามว่ายังมีเหลือไหมไอ้ใครที่มันยังไม่ได้มาเนี่ย ไอ้ทหารมันก็รายงานบอกว่ามันมีอยู่สองรายมันไม่ได้มามันบอกว่ามันมีสตังค์มันไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไร เพราะว่ามันพกสตังค์มาตาบ้านมันมันเป็นเด็กเรียกว่าเด็กบ้านนอกก็จริงแต่มีตังค์ มันไม่อยากจะมาเบียดเสียดกับคนขอสดกอทั้งหลาย เอ้าพาไปดูหน่อยที่มันอยู่ตรงไหนไอ้สองคนเนี่ย ก็เดินออกจากตรงนั้นแหละบาบูสลามก็เดินมามามาเจอที่ปะเนาะ ไอ้ที่ที่ไอ้กระต๊อบมันนะ ไอ้สองคนนี้ก็ก็ออกมารายงานตัว แกเห็นหน้าปุ๊บ ใช่เลย ไอ้สองคนนี่แหละมันใช่เลย ไอ้แล้วมันเป็นนักเรียนศาสนามันเป็นนักเรียนปอนเนาะมันเป็นมุสลิมแล้วมันทำอะไรกันนบีแหละ ไหนอยู่กันยังไงแหละสบายกันดีไหมแหละอยู่กันยังไงนี่ดูที่ห้องฮับเป็นไงเอาขอดูห้องฮับหน่อย เอาเข้าไปดูพอเข้าไปดูมันก็อยู่กันได้เลยเล็กแค่นี้อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปก็ว่ากันไปสอบถามตามกัน เฮ้ยมันก็ไม่มีพิรุธอะไร ก็จะเดินออกละหันไปดูอีกทีเฮ้ยที่พื้นมันปูสาดเอาไว้เสื่อ เสื่ออินทผลัมสาดหรือเสื่อ ทอดิไอ้ ทำด้วยกับอินทผลัมการอินทผลัม อันนี้มันอะไร อ๋อเสื่ออินทผลัมไม่มีอะไรจ้ะ เออ เอ้ยทหาร เลิกออกสิเลิกออกยกออก เขาพอยกออกพอยกออกปุ๊บเจอปากอุโมงค์ ปากอุโมงค์พอดีตัวลงไป เฮ้ยนี่มันอะไรเลยนี่ ไอ้สองตัวแล้วหน้าซิดเลยทีนี้หน้าซิดแหละ นะ คือจะพ้นอยู่แล้ว สั่งทหารลงตะกระเป๋าอุโมงค์เนี่ยลงมันก็เข้าไปเรื่อยเข้าไปเข้าไปจาก ใครเคยไปมะดีนะห์ตรงนั้นเนี่ยเห็นไหมจากศาลมะกะมะเนี่ย ตรงดิ่งไปที่ห้องเราดอชะรีฟะห์ ลงตรงไปที่ห้องนบีเลย แต่ไปใต้ดินนะ ไปนี่คือไปเพื่อจะไปหากูโบสถ์นบี ไปถึงตรงไหน เลยใต้ทางเดินบาบุสลามไปแล้วแปลว่าจ่อกำแพงแล้วจ่อกำแพงจะถึงกูโบแล้ว เลยใต้ทางเดินบาบุสลามแล้วบาบุสลามที่เราเดินไปแล้วเราไปให้สลามนบี ก็กระทุงกระทุงกันดูตรงนั้นเอามันไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยพอกระทุงกระทุงไอ้คนข้างบนก็วัดดูมันถึงตรงไหน โอ้ยมันถึงตรงนี้แล้ว จับสองตัวนี่มาสอบเลยมันอะไรไอ้สองคนนี่สารภาพ ว่าเป็นสายลับ ปลอมตัวเข้ามาเป็นจารชนเนี่ยมาอยู่ที่นครมะดีนะห์ในแผนการก็คือจะ ประทุษกรรมต่อ ศพนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือจะเคลื่อนย้ายศพเอาไปไว้ที่กรุงโรม นะจะลักลอบออกไป แล้วก็ วิธีการก็คือ ในแต่ละวันเนี่ยนะก็จะไปเซียเราะห์กุโบบาเกียะ หลังจากเรียนหนังสือเสร็จหลังละหมาดอิชาเรียนหนังสือเสร็จเรียบร้อย นะก็จะกลับมาบ้านแล้วก็ขุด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  คือคือทุกวันเนี่ยจะขุดเอาไว้แล้วก็เอาดินนะกองเอาไว้พอหลังนั้นกลับมาก็มากอบเอาดินนะใส่ชายโต๊บแล้วก็เดินไปกุโบบะเกียะเอาดินไปทิ้งทำอย่างเนี้ยสามปีมาแล้ว สั่งประหารชีวิตไอ้สองตัวนั่น แล้วก็ใช้ให้ทหารขุดทีนี้ขุดเลยสั่งทหารขุดเลย สั่งทหารขุด รอบเราดอชะรีฟะห์ก็แปลว่าห้องนั้นน่ะข้างล่างน่ะ ขุดหมดเลยสั่งขุด ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่แผ่นเหล็ก เทตะกั่ว ล้อมรอบทั้งสี่ด้านข้างล่าง แปลว่าถ้าต่อไปนี่เราขุดไปใต้ดินเนี่ยขุดไปก็ไปเจอกำแพงเหล็ก ก็มีตะกั่วขวางอยู่ นะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การคุ้มครองแม้กระทั่งร่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าว่าแต่นครมะดีนะห์เลยร่างของนบีซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดที่ว่านักวิชาการบอกว่า ประเสริฐที่สุดในโลก นักวิชาการเห็นพ้องต้องกันว่าบนหน้าแผ่นดินเนี่ยสถานที่ที่ประเสริฐที่สุดในโลกคือ บัยตุลลอฮ์ที่ตั้งของบัยตุลลอฮ์คือนครมักกะอัลมุกัรรอมะห์ใช่ป่ะ มะดีนะห์น่ะรองมาอีกฝ่ายหนึ่งบอกมะดีนะห์ประเสริฐกว่าแต่ที่เสียงส่วนใหญ่เห็นพ้องตรงกันก็คือ แผ่นดินที่มันโอบอุ้มร่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ตรงนั้นแหละประเสริฐที่สุดในหน้าโลก เห็นไหม